ขาเขาได้
ไม่เป็นไรโยมไม่เป็นไร
ปวดขา
เหรอขาเป็นไรเหรอ
ปวดขาก็เพียงนี้
อ๋อเหรอ
เขาบ่ได้
ถ้าลูกส่งให้กินค่อยได้กินค่ะ
ต้นมาตายค่ะลูก
ได้เงินแค่เงินผู้สูงอายุค่ะ
ต้น
บ่เป็นหยังยายบ่
แล้วนี่อยู่กับใครเหรอ
อยู่กับหลาน
อ๋อแล้ว ทั้งบ้านอยู่สองคนใช่เหรอ
หลาน อยู่นี่สามคนหลานแม่ผู้นี้กับ ยายนี่ต้น มานี่
อืม <coughs> ไม่เป็นไร
ปวดขายางเลยเดือด
อืม
สวัสดีครับนางลง อาจารย์มาแจกของนางลงลูก
เหรอ
นางลงสวัสดี
ครบยัง ครบยัง
กำลังเป็นวัยรุ่นสิล่ะ
แล้วนี่ขาเป็นไร เดินได้เปล่า
ได้อยู่หังจับไม้
เดินได้อ๋อเดินได้
ยาง
แล้วก็ทำอะไรอะตอนเนี้ย
บ่เฮ็ดหยังอยู่ซื่อ
ไม่ได้เห็นอย่าง
บ่ให้น้าฟ้าตามกับบ่มี
แล้วกินอย่างอ่ะ
กินน้ำลูกน้ำหลานมาให้เขา ลูกหลานบ้านป้าคงนาพุ่นน่ะมาให้
<laughs> เหรอ อ๋อเขาอยู่อย่างเงี้ยเหรอ
จ้ะ
อื
อยู่เฮียนก็ห่างๆนี่แหละ
ม
<laughs> มีเท่านี้ล่ะที่ดินหยังก็มีเท่านี้ล่ะ
ก็ ไม่ได้รับจ้างอะไรเนาะ
อยากได้พัดลมไหมค่ะ
อืม
นี่ยายล่าคำด้วงและอีกยาย นางสิงประดิษฐ์
บ่มีหยังดอกหลวง
นี่เอาไข่มาให้
จ้า
ข้าวปลาป๋อง
จ้า
มาม่าเครื่องครัวนะโยมเนาะ
จ้า
แล้วผลไม้ มันต้มเอานะโยมเนาะ
จ้า
แล้วก็วันทุกวันก็ อยู่อย่างเงี้ยนะไม่ได้ทำอะไร
มันก็มีอยู่กัน ไปบ่ได้
อืม
ย่างออกเฮียนเขานี่มานี่สิล่ะจับไม้ย่าง
เหรอก็อยู่แค่นี้เนาะ
ก็หูก็บ่ดีหูก็หนวก
เหรอ พูดง่ายว่าชีวิตไม่มีอะไรดีเลยใช่ไหมเนี่ย
มีหยังดี จะรอซื่อๆรอซื่อ
<laughs> รอ อ๋อรอไปบ้านรอไปบ้านใช่ไหม
ๆรอไปบ้าน
รอโอ้จุดเดียวกันหมดเลยโยมเออ
ตาเขาก็บอกว่าไปที่เดียวกัน
เออไปที่เดียวกันหมดเลยรอไปที่เดียวกันหมดอะเนาะ
ไปหม้องเดียวกันพุ่นล่ะ
เหรอ
รอแล้วก็ไปซื่อ
อ
อยู่ซื่อมีหยังดอกหลวงพ่อเอ้ย
ืม เข้าใจโยมมันป่ายชีวิตของเราเป็นอย่างเงี้ยนะโยมเนาะตอนเป็นหนุ่มสาวก็มีแรงทำงานกันเนาะแต่เวลาแก่เฒ่าบั้นปลายชีวิตก็บางทีแล้วก็แย่
จ้ะ ที่ก็เฮ็ดคักเฮ็ดแน่เลยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ได้
ใช่ ใช่ครับ
บัดนี้มาเฒ่ามาแต่เป็นจังซี่ว่านี่เนี่ย
นี่ ขาเสียอยู่ข้างเหรอ
สองข้างนี่ล่ะเนี่ยซาหมดเนี่ยบ่รู้จักหยังดอกนะ
เหรอ เหรอ
เหยียบไม้ก็บ่จัก
เอาเดินต้องใช้ไม้กระเท้าด้วยเหรอ
ใช้ไม้ พาไป
เหรอ
กับหลานเนี่ยเอาไป
อื
ยามลูกยามมันก็เสียไม้เสียเสาขึ้นนั่นแหละ
ม เหรอ สู้ชีวิตต่อไปเนาะ
จ้ะ บ่มีหวานมียากินอยู่
จะได้ประหยัด นี่ประหยัดหลายวันนะเนี่ยเนาะโอเคครับ
จ้ะ
มีความสุขนะครับจำเริญพรครับ ไป โอเคครับ ไป เอา ไหนอะ ไป อะไร อ่ะ อ่ะ โอเค <coughs> เอา เอา เอา
เอาขึ้นมา
ดวงเป็นอย่างนี้แหละ
ไหน
เขาบอก
ไอ้หนูมาเลย
ตอนที่
มาเลย